สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงเป็ดนะครับ นี่วันนี้พามาดูเป็ดนะครับ ออกมาเดินกินหญ้านะครับ ออกมาเดินกินหญ้า อายุของเขาวันนี้นะครับ เป็นวันที่เขามีอายุครบ ห้าสิบแปด วันนะครับ เขาจะกินหญ้านะครับ กินทุกอย่างเลยนะครับ เป็ดสีขาวๆเนี่ยนะครับ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เป็ดเทศนะครับ สายพันธุ์เป็ดเทศ ตอนนี้เขาก็แต่งตัวนะครับ แต่งตัว เมื่อเช้าปล่อยให้เล่นน้ำไปแล้วนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ สถานที่เลี้ยงก็เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติจริงๆนะครับ ปล่อยธรรมชาติจริงๆ เขาจะลงไปแหล่งน้ำนะครับ ไปแหล่งน้ำไปแล้วเขาก็จะชวนกันไปชวนไป ก็มี หายไปบ้างเหมือนกันนะครับ งูน่าจะกินไปบ้างนะครับ เดินตามเพื่อนๆไปไม่ทันนะครับ งูก็เอาไปฉก นี่ ข้างในก็จะเป็นนู่นนะครับ แหล่งน้ำที่เขาเล่นกันนะครับนั่นเขาเล่นกัน เลี้ยงเพื่อความบันเทิงครับ ความสนุกก็ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายไม่ได้มี เลี้ยงเพื่อที่จะไป <coughs> ทำอย่างอื่นนะครับ ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ไว้กินไข่มันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีไข่นะครับ เป็ดนี้นะครับได้มาจากพี่ที่เปิดฟาร์มอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็ดเทศลงไปนี่จะขึ้นได้ไหมนะครับ ไปตามเพื่อนเขาแล้วนะครับ ตามเพื่อนเขาแล้ว ดูบรรยากาศนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไม่เป็นเลยครับว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นแบบไหนนะครับ มันเหมือนกันเองนะครับ ไอตัวขาวก็ตามเพื่อนเขาไปคนละสายพันธุ์นะเดินกลับมาแล้ว อืม มันกินทุกอย่างเลยนะครับ กินทุกอย่างเลย ตามไม่ทัน นับไปนับมารู้สึกว่าหายไปสองตัวนะครับ หายไปสองตัวแล้ว น่าจะโดน งูเอาไปกินนะครับ งูตัวไปกิน ไปติดพงหญ้าไปนะครับ มีคลองน้ำนะครับ โอ้โห จากนี้ก็ไหลสู่ออกไปทะเลนะครับ เขาก็เล่นไปเรื่อยไปเรื่อย ครับ เดี๋ยววันต่อไปจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสถานที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับ มีทุกอย่างงูเหลือมหมาป่าครับก็มีมานะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ